คนชื่ออันยากเฮ้ยอย่างพี่กอนพี่กอนพี่กอนอ้ยพกอไปแล้วสี่คนอ่ะสี่คนโอ้ยอย่างเงี้ไม่ต้องแบ่งเลยได้กับทุกใบเลยพี่เนี่ยโอ้ยแถวะเนี่ยสองใบเนี่ยนี่นึงอ่ะไม่ออตพี่โนอตพี่โ้วเหลือใครเหลือใครเหล้วโอ้เหลือโอ้เหลือ แล้วพี่หนึ่งพี่นมเนี่ยไอ้ต้นไอ้ต้นแล้วก็เลยไอ้นมสามคนเออเออนุ่มออกนุ่มออกพี่นุ่มออกโอ้โหได้แตะทีมันจะไม่ได้แล้วพี่จริงจริงแล้วมันไม่จับไม่จับบอกพี่นุ่มออกคว้าเลย

พี่นุ้ยปักเปรี้เลยมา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 ไม่ใช่จิไม่ใช่บกไม่ใช่แบอกมาลูยนะพี่ผมเพิ่มรางวัลเนอะตามหลักคุ้กันได้ไปแล้วไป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 ง่าเลยอะเป็นระับัออกเลยห่สองสาเฮ้ โยโอ้ยโอใยไ้เลยรางวัลที่หนึ่งไปตั้งเดือนหนึ่งสองสามเฮ้ยไอชุดนี้นี่เอาไปไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไป่ใช่ไม่ใช่ไป่ใช่ไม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 ่ใช่ไป่ใช่ไป่ใช่ไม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  chơi bao trăm เดือน3 2 1 action <coughs> Bye -bye. <coughs>